ทักทายสบายดี เอฟ ซี แฟนคลับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่ขู่สุคนค่ะพี่น้อง โตเกียวมิวสิกวันนี้ ไล่เลี่ยงมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บอสบิ๊กขอหยุดงานไปที่ประเทศจีนเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะพี่น้องเล่าก็ติดตลกว่าไปทำอะไรยังไงแรกๆก็ว่าไปทำจมูกหรือว่าไปดีลงานไปศึกษาดูงานไปทำธุรกิจนะคะพี่น้องแล้วก็ไปพักผ่อนหย่อนใจหลายๆเรื่องหลายๆเล่าของเพิ่นนะคะพี่น้องล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีๆแล้วพัฒนาองค์กรของเพิ่นแต่ว่าเรื่องของจมูกนั่นเพิ่นติดตลกซื่อๆดอกค่ะพี่น้องจริงๆแล้วก็ไปดีลงานไปทำธุรกิจของเพิ่นนั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วก็ถือโอกาสนี้พักผ่อนหย่อนใจสามวัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดพอดีกำหนดจะกลับไทยวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องงานที่เมืองไทยเป็นจังไดไม่มีปัญหางานที่ต่างประเทศที่บาเรลเป็นไงไม่มีปัญหา ไผอยู่กับบอสบิ๊กทุกคนในองค์กรไม่มีปัญหาในการทำงาน จังแม่นเพิ่นบริหารงานบุคคลได้ดีค่ะพี่น้อง การไปครั้งนี้จากการเฮาติดตามคลิปของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฮปปี้มีความสุขมากๆค่ะพี่น้องเป็นทริปที่ปลดล็อกเป็นทริปที่ผ่อนคลายพักผ่อนจริงๆผู้ที่ร่วมเดินทางก็จะมีบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพื่อนนัตตี้ แม่แซมมี่บ่าวนอนหน้าแล้วก็เลขาบาทนะคะพี่น้อง ส่วนที่ประเทศบาเรลก็จะมี น้องก้องวายุน้องอาร์ตโตเกียวมิวสิกนะคะพี่น้องไปที่ตะวันแดงที่บาเรลเมื่อคืนนี้สนุกสนานมากโชคดีอีกด้วยค่ะพี่น้องทางบาเรลจ้างงานต่ออีกหนึ่งงานนี่แหละค่ะพี่น้องตรงข้อความสีม่วงๆในคลิปนั้นแหละ โอ้โหคุณภาพของโตเกียวมิวสิกขนาดเวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยงอย่างบอสบิ๊กแต่เขาก็เชื่อมั่นเชื่อใจจ้างต่อน้องก้องวายุกับน้องอาร์ตอีกหนึ่งคิวงานค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ผู้ที่ติดตามไปดูแลความเรียบร้อยทั้งหมดทั้งมวลก็คือ อ่าพี่มะเดี่ยวนะคะพี่น้องพี่มะเดี่ยวเอาอยู่เขาได้ทั้งภาษาเขาได้ทั้งเป็นคอสตูมให้ดูแลประสานงานนี่นั่นโน่นทุกอย่างพี่มะเดี่ยวเปรียบเสมือนเป็นเลขาอีกคนหนึ่งของบอสบิ๊กก็ว่าได้เก่งทุกอย่างนะคะพี่น้องทางบาเรลก็จะมีแม่มะเดี่ยวเป็นคนดูแล ทางประเทศจีนก็จะมีบอสบิ๊กและก็ผองเพื่อนทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังจังบาวนอนหน้าเนี่ยเราได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเลยว่าเลือกไม่ผิดที่จะร่วมงานกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แต่ก่อนเพิ่นอยู่ยโสน้ำกันเพิ่นก็เป็นครอบครัวเดียวกันอันนี้เว้าถึงอดีตเนาะพี่น้องเนาะด้วยความศรัทธาจงรักภักดีเหตุงานแล้วรู้สึกว่าศรัทธาบอสบิ๊กเป็นคนที่ เมตตาปรานีแล้วก็ฮักครอบครัวของพี่เพ่นของบ่าวนอนนาเล่ากะมาทำงานกับบอสบิ๊กอยู่ขอนแก่นแม้จะเที่ยวไกลแค่ไหนบ่าวนอนนาบ่ท้อค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าเป็น ฟันเฟืองของครอบครัวโตเกียวมิวสิกได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญทุกโพสต์ของบอสบิ๊กที่ไปเที่ยวประเทศจีนเนี่ยแอดสังเกตเห็นเราบ่ลืมแม้กระทั่งว่าคนเบื้องหน้าเบื้องหลังเราบอกเลยว่าเราต้องให้ของขวัญกับตัวเองด้วยพี่น้องรักตัวเองให้มากที่สุดชีวิตข่อยอายุน้อยผ่านมาหลายเรื่องเล่าที่สุดแล้วต้องฮักตัวเองให้หลายค่ะพี่น้องต้องรักตัวเองจะเอาตัวเองไปอยู่ที่จุดไหนจุดจุดนั้นจะต้องเป็นจุดที่เราสบายใจบ่เป็นปัญหาสังคมบ่เป็นปัญหาให้เจ้าของแล้วก็บ่เฮ็ดให้คนรอบข้างลำบากค่ะพี่น้องต้องรักตัวเองให้มากที่สุดแล้วแอดไปไปฟังข้อความที่เราเว้าแล้วบอกว่า นอกจากรักตัวเองแล้วเนี่ยก็ต้องดูแลคนในครอบครัวโตเกียวให้ดี จังบ่าวนอนนานี่ก็บ่เคยได้ไปเมืองนอกเนี่ยโอกาสนี้เล่าให้ไปประเทศจีนเซี่ยงไฮ้แล้วก็สานฝันแม่แซมให้เป็นจริงอยากจะไปเที่ยวอยากไปจับต้องอยากไปสัมผัสหิมะวันนี้เช้านี้ตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะบอสบิ๊กแล้วก็ทีมงานพาแม่แซมพาบ่าวนอนนาพาพี่บาสพานัตตี้ไปสัมผัสหิมะที่เซี่ยงไฮ้ที่ประเทศจีนเรียบร้อยค่ะพี่น้องโอ้ยติดตามคลิปใดก็ดีใจนำเพิ่น แล้วการไปครั้งนี้หลายคนก็บอกว่า อ่าเป็นความบังเอิญหรือเป็นพรหมลิขิตค่ะบอสบิ๊กเกิดหยังขึ้นค่ะพี่น้องเพิ่นไปพ้อกับบอสลูกแก้วเป็นความบังเอิญค่ะพี่น้องบอสลูกแก้วนี่เขามีดีลงานที่ประเทศจีนอยู่บ่อยๆเลยถามว่าเอ้ามื้อนี้พี่มาหยังน้อครับมาเพิ่นมาประชุมกับทีมงานเพิ่นล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นเป็น ซี อี โอ เนาะเป็นเป็นผู้บริหารธุรกิจเครื่องสำอางกะไปพบพ้อกับอ่าบอสลูกแก้ว กลุ่มก่อนที่ เชียร์ให้จิ้นกันกับบอสลูกแก้วก็สิมีความสุขในทริปนี้ บอกบ่ถูกเลยนะคะพี่น้องส่วนแอดกะกลางๆเขาเป็นพี่เป็นน้องเป็นกัลยาณมิตรต่อกัน คนเฮาถ้าไปเที่ยวต่างประเทศถ้าเห็นคนในบ้านเฮาหรือว่าคนใกล้ชิดอยู่ต่างประเทศดีใจดีใจค่ะพี่น้องอันนี้เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเนาะเวลาที่เราจากถิ่นบ้านเกิดไปที่ไกลๆเราไปเห็นคนบ้านเรานี่รู้สึกว่าดีใจมากครั้งนี้เหมือนบุญนำพาวาสนาส่งได้ไปพ้อกัลยาณมิตรก็คือบอสลูกแก้วที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เป็นภาพบรรยากาศน่ารักมากพี่น้องเขาดูแลกันค่ะพี่น้องไปจิบกาแฟไปกางร่มกันหิมะให้กันแอดเห็นแล้วกะ เป็นสิ่งดีๆเป็นดีต่อใจเพราะว่าหยังค่ะพี่น้องเพราะว่าบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เป็นคนดีเป็นคนเฮ็ดดีกับทุกคนค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆจักรวาลย่อมจัดให้บอสบิ๊กก็เลยตั้งแต่มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตว่าจะเป็นผองเพื่อนไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรหรือไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้าง เห็นในคลิปเนาะค่ะพี่น้องขนาดไปจีนไปเซี่ยงไฮ้ยังมี เอฟ ซี แฟนคลับที่ ประเทศจีนนั้นมาขอถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนี่คือคนดีการันตีด้วยความเสมอต้นเสมอปลายติดดินนะคะพี่น้องไม่ยิงไม่ เป็นคนแบบบ้านๆเฮาคบง่ายสบายใจนี่แหละค่ะพี่น้องที่แอดชื่นชมบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้องมื้ออื่นผลเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นจังสิได้กลับวันนี้เห็นไปแต่เช้าเลยไปสัมผัสหิมะแต่เช้าเลยก็ขอให้เป็นทริปที่ มีความสุขสนุกและปลอดภัยนะคะขอให้ ทำงานอย่างมีความสุขสนุกกับการทำงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาความสุขเติมเต็มชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มที่แล้วกลับมาบ้านเราอย่างมีความสุขนะคะพี่น้องใดๆก็คือได้อีกหนึ่งคิวงานที่ประเทศบาเรลนี่ทั้งหมดทั้งมวลของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ ซี อี โอ คนเก่งบริหารทั้งงาน ในหน้าที่และงานองค์กรงานบุคคลได้ยอดเยี่ยมแม้เวทีนี้จะไม่มีพี่เลี้ยงแต่ ทุกเวทีสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และตบท้ายด้วยมื้อนี้ค่ะพี่น้องยี่สิบเจ็ดมกราคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องยูริโตเกียวมิวสิกค่ะพี่น้องแม้วันนี้บอสจะไม่ได้มาร่วมงานแต่ไม่มีปัญหาแม่ฮักพี่ฮักคนในองค์กรคงในค่ายเพลงนะคะพี่เลี้ยงต่างๆช่วยกันรังสรรค์จัดงานงานนี้ขึ้นมาวันนี้ขอแสดงความยินดีกับน้องยูริโตเกียวมิวสิก Happy Birthday ให้บักหลาพระเอกน้อยโตเกียวมิวสิกขอให้มีความสุขมากๆในวันเกิดสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดยี่สิบเจ็ดมกราคมของทุกปีวันนี้จัดที่ขอนแก่นผู้ใดว่างไปร่วมงานตามที่น้องได้ประชาสัมพันธ์ทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวทาง เฟซบุ๊ก ของค่ายเพลงแล้วก็บ้านด้อมบ้านฮักต่างๆไว้เป็นที่เรียบร้อย อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สะดวกช่องทางใดกลับไปติดตามน้องใดแล้วก็ไปร่วมงานค่ำคืนนี้นะคะที่ขอนแก่นได้ไป Happy Birthday เป็นขวัญกำลังใจให้กับพระเอกน้อยน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะคะพี่น้องแอดก็เลยนำเรียนส่งข่าว เอฟ ซี แฟนคลับถึงโตเกียวมิวสิกวันนี้ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับทราบหลายๆท่านเพิ่นก็ติดตามในแอปพลิเคชันต่างๆในช่องต่างๆของศิลปินอยู่แล้วแหละแต่ว่าเอ็ดนำเรียนมื้อนี้แต่พ่อซำนี้นะคะพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีค่ะ